วิธีการขอวีซ่าญี่ปุ่น Japan visa ท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียน การขอวีซ่าญี่ปุ่นจะยื่นผ่านศูนย์รับยื่นวีซ่านะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอหรือค้นใน Google ว่า VFS Japan Thailand นะครับ เผื่อว่าในอนาคตลิงก์มันเปลี่ยน แล้วก็การขอวีซ่า ก็คือถ้าเราจะเอาแบบเข้าออกหลายครั้งก็คงต้องมีการกรอกแบบฟอร์มแยกต่างหาก ซึ่งจะบอกในคลิปนี้ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็คลิกตรงแถบยื่นคำร้องขอวีซ่า ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต้องเลือกประเภทวีซ่าซึ่งก็ เป็นอันเดียวกัน เขาจริงๆเขามีให้เลือกอันเดียว ทั้งท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนเหมือนกัน แล้วก็เริ่มต้นการสมัคร เริ่มต้นประเภทวีซ่าก่อน โอเค รู้ประเภทวีซ่าอะไรแล้วปุ๊บ เริ่มต้นการสมัครก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม เอาเป็นว่าเรา พูดถึงขั้นตอนก่อน พอกรอกใบสมัครรวบรวมเอกสารอะไรหมดปุ๊บก็ทำการนัดหมาย เสร็จแล้วก็ชำระค่าสมัคร ซึ่งก็คือชำระที่ศูนย์ยื่นวีซ่าอยู่แล้ว ครับ แล้วก็ รับพาสปอร์ตคืน ซึ่งก็จะไปรับเองหรือว่าจะให้ส่งไปรษณีย์ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่นะครับในนี้เขาบอกว่า ไม่ต้องทำการนัดหมาย อ้าว ทั้งนั้น เพราะว่าหน้าตาเว็บนี้คือใช้ร่วมกัน ไม่ว่าจะขอวีซ่า ของประเทศไหนเขาจะใช้แบบนี้ก็เลยต้องมีหมวดนี้เข้ามา คือจริงๆ คือไม่ต้องนัดหมายตามหน้าจอนี้ ก็คือไปในเวลาทำการก็ตรวจสอบจากในนี้ โอเค แล้วเราก็ตรงนี้เลยประเภทวีซ่านี้นะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้ก็นี่ไงมีอันเดียวประเภทวีซ่าญี่ปุ่น ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะขึ้นแถบมาหลายอัน เอา ค่าธรรมเนียมวีซ่าก็คือนี่เลยตามนี้นะครับ ราคาอาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อ๋อ จะได้ single หรือ multiple ก็คือราคาค่าวีซ่าไม่เท่ากัน multiple จะแพงกว่ากันประมาณเท่าตัว แล้วก็มาดูที่เอกสารจำเป็นก็คือเป็นรายการเอกสารนะครับ ต้องบอกก่อนว่าช่วงที่พูดวิดีโอนี้เป็นช่วงโควิด ซึ่งญี่ปุ่นเขาก็คือ1คือบังคับให้ทุกคนต้องขอวีซ่า ไม่มีฟรีวีซ่าในช่วงนี้ ถึงถ้าสมมุติว่ามี ซึ่งอนาคตเป็นไปได้ที่จะเอากลับมา ก็จะได้ 15 วัน แต่ทีนี้ใครจะไปมากกว่า 15 วัน หรือใครมายื่นวีซ่าช่วงที่เขายังไม่ให้ยังบังคับอยู่ช่วงโควิดเนี่ยก็จะ อยู่ได้ 90 วัน ส่วนที่ต้องพูดถึงเพราะว่าตรงนี้ ไอหัวข้อนี้ต้องได้รับเอกสาร ERFS อะไรเนี่ยนะ ก็ อนาคตคำพูดนี้อาจจะหายไป ก็คือโค้ดตรงประโยคนี้เอาไว้นะครับ ERFS อะไรเนี่ย ถ้ามันหายไปแสดงว่าไม่ต้องนะ ก็ช่วงโควิดเนี่ยก็คือเขาจะต้องให้ซื้อแพ็กเกจทัวร์ และขอวีซ่าด้วย ฉะนั้นเราจะต้องติดต่อทัวร์เพื่อเอาแพ็กเกจแล้วก็หมายเลขไอ้ตัวนี้แหละนะ เอาไม่พูดถึงเพราะว่าการลงทะเบียนตามตัวสีส้มเนี่ยคือเฉพาะจากบริษัททัวร์ อันนี้แทรกนิดนึงนะครับ อย่างที่ตามหัวข้อแล้วเราจะพูดถึงทั้งวีซ่าท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียนนะครับ วีซ่าเยี่ยมเยียนก็แสดงว่ามีคนรู้จักอยู่ที่นั่น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นญาติ เป็นพ่อแม่สามีภรรยาหรือว่าพี่น้อง ประมาณนี้ ฉะนั้นกรณีคน ไปเยี่ยมเยียนเนี่ย ก็มีโค้ดตรง ERFS อะไรเนี่ยที่บอกว่าเอาจากทัวร์เนี่ยนะครับ ถ้าคนไปเยี่ยมเยียนก็ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องมีหมายเลขตรงนี้ แต่อย่างที่บอกนะครับ อนาคตถ้าคำพูดนั้นมันหายไปแสดงว่าไม่ต้องแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอวีซ่าแบบไหนก็ตาม เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าคำพูด ERFS เนี่ยมันหายไปนะครับ แสดงว่าไม่ต้องใช้ ถ้ามันยังอยู่ก็แสดงว่าต้องติดต่อทัวร์ อันนี้พูดในช่วงโควิดนะครับ โอเค เราข้ามมาข้างล่างนะครับ ก็ทีนี้จะแยกกันละ ระหว่างท่องเที่ยวกับเยี่ยมเยียนนะครับ ท่องเที่ยวก็คือ วีซ่าพำนักระยะสั้นเพื่อการท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์ อีกหน่อยเขาอาจจะมีตัดคำว่ากรุ๊ปทัวร์ออกก็ได้ใครจะไปรู้แต่เอกสารไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก นะ แล้วก็ แบบเยี่ยมญาติก็คืออันนี้เราก็เปิดมาทั้งสองอัน อันนี้รายการเอกสารแบบท่องเที่ยวก่อน ถ้าเห็นคำว่า for non-Thai national เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจคือมันมีอันเดียว แค่เกี่ยวกับท่องเที่ยวมีอันเดียวก็ฉะนั้นก็ คนไทยก็ใช้อันนี้แหละ ก็รายการเอกสารก็ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็มีพาสปอร์ตนะครับ ใบสมัครซึ่งจะให้ดูหลังจากนี้ แล้วก็ รูปภาพนะครับ ถ่ายภายใน 6 เดือน ก็คือไปบอกร้านว่า ถ่ายไปทำรูปภาพติดวีซ่านะครับ แล้วก็แบบสอบถาม ซึ่งก็เดี๋ยวเขาก็มีให้โหลด เสร็จแล้วก็เอกสารเรื่องงานขึ้นอยู่กับว่าเราทำงานอะไร ซึ่งต้องมีอายุไม่เกิน 3 เดือน นับจากวันที่ยื่นขอวีซ่า จะไปขอวันไหนเสร็จแล้วก็นับย้อนขึ้นไปไม่เกิน 3 เดือน เอกสารตัวนี้ ก็คือเขาหมายถึงว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยไอ้ work permit อะไรไม่เกี่ยวไม่ต้องอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนไทยก็คือมี แต่มาขอวีซ่าญี่ปุ่นในไทยก็จะมี work permit ด้วย แต่ ทีนี้ถ้าเราทำงานประจำก็เนี่ย certificate of employment คือใบรับรองการทำงาน ซึ่งต้องระบุตำแหน่งเงินเดือน วันที่เริ่มงาน แล้วก็ น่าจะต้องระบุวันลาด้วย หรือถ้าเกิดว่า เป็นทำธุรกิจส่วนตัวก็มีทะเบียนการค้า แล้วก็ ถ้าเป็นนักเรียนก็มีใบรับรองการเป็นนักเรียนจากมหาวิทยาลัย ถ้าเป็นทำอาชีพอิสระ อ๋อไม่ได้บอกในนี้ <laughs> สำหรับผู้ติดตามก็เป็นใบรับรองงานหรือใบทะเบียนการค้าของคู่สมรสไง ถ้ากรณีเด็กก็ใบรับรองงานหรือทะเบียนการค้าของพ่อแม่ไง แต่ว่าส่วนของออฟที่ยื่นตอนนั้นออฟไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยพวกนี้เพราะว่าทำงานอิสระฉะนั้นเราก็ ส่งไอ้ที่เราทำนั่นแหละไอ้รูปไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าเอกสารอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยส่งให้มากที่สุดและแนะนำนะครับในนี้ไม่ได้บอกแต่แนะนำให้เขียนจดหมายแนะนำตัว เอาแค่สั้นๆก็ได้นะครับว่าเราจะไปทำอะไรที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยไปเที่ยวไหน อะไรยังไงเราทำงานอะไรแล้วก็เราออกค่าใช้จ่ายเองหรือใครออกให้แล้วก็เราจะกลับมาไทยแน่นอนหลังจากที่จบทริปนี้แล้วหรืออะไรเงี้ยก็ทำสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษไป โดยเฉพาะใครที่ไม่ได้ทำงานประจำเนี่ยยิ่งจำเป็นมากเลยอย่างตอนนั้นเราทำอาชีพอิสระก็ต้องอธิบายว่ามีรายได้มาจากไหน แล้วก็ตอนนี้ก็คือ มีภรรยาไปด้วยหรืออะไรอย่างนี้ก็จะ support ค่าใช้จ่ายให้ภรรยาอย่างนี้ แล้วก็บัญชีธนาคารนะครับซึ่งระบุว่าถ้าเรากรณี แนะนำให้ส่งทุกกรณีถึงแม้ว่าบางคนจะขอวีซ่าเยี่ยมเยียนก็ตามก็ควรจะส่งด้วย แล้วก็ต้องโชว์ว่ามีรายได้ขั้นต่ำ 20,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป แล้วก็แผนการเดินทาง ซึ่งถ้าจองผ่านทัวร์ก็ต้องเอาจากทัวร์มาแต่ถ้าเกิดว่าไปเองซึ่ง ต้องเป็นกรณีที่สถานการณ์เป็นปกตินะก็เดี๋ยวเขามีให้เขียนในตารางไอ้แผนการเดินทางเนี่ย ใส่ในตารางของแบบฟอร์มเลยเสร็จแล้วก็ใบจองโรงแรมที่เป็นแบบยกเลิกได้อะที่ยังไม่ได้ตัดเงินเราไปจริงอะจองผ่าน Booking Agoda หรืออะไรก็ได้แล้วก็เดี๋ยวพอถ้าได้วีซ่าแล้วจะก็ค่อยไปยกเลิกแล้วก็จองใหม่เป็นอันที่ต้องการ แต่สำคัญคือห้ามยกเลิกจนกว่าจะทราบผลวีซ่านะครับแล้วก็ถ้าเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยใบอะไรนี่จากทัวร์นั่นแหละ ERFS อะไรเนี่ยถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดก็คงไม่ต้อง อันนี้ถัดมาคือเอกสารของเยี่ยมเยียนนะครับ <laughs> ซึ่งทำไมเป็นภาษาไทย <laughs> อันนั้นเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เหมือนกันนะครับฉะนั้นถ้าอะไรที่คล้ายๆกันก็จะแค่พูดสั้นๆก็มีพาสปอร์ตนะครับมี ใบสมัครมีรูปถ่ายนะครับแล้วก็แบบสอบถาม ก็เหมือนกัน แล้วก็ทะเบียนบ้าน ซึ่งเอกสารทั้งหมดนี้สามารถเป็นภาษาไทยได้เพราะตรงนี้ confirm นี่ไงฉบับภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย1ชุด อ๋อไม่ใช่อันนี้ของใบสมัครก็จำได้ว่าตอนที่ยื่นไปไม่ได้แปลอะไรเลยฉะนั้นก็เป็นน่าจะเป็นภาษาไทยได้เพราะถ้าต้องเป็นภาษาอังกฤษเขาต้องบอก ฉะนั้นแล้ว ถึงรายการเอกสารท่องเที่ยวเมื่อกี้ไม่ได้บอกแต่ก็ควรส่งด้วยเหมือนกันว่าเอกสารราชการส่วนตัวถ้ามีนะครับอย่างทะเบียนบ้านไม่ว่าจะยื่นท่องเที่ยวหรือเยี่ยมเยียนนะครับทะเบียนบ้านใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล ทะเบียนสมรสหรือทะเบียนหย่า อันนี้น่าจะต้องส่งด้วยก็แล้วก็เป็นภาษาไทยได้แล้วก็กรณี ทำงาน ก็ถ้าเป็นพนักงานหรือข้าราชการก็แสดงหนังสือรับรองการทำงานระบุตำแหน่งวันเริ่มงานอัตราเงินเดือนแล้วก็วันลา ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็หนังสือจดทะเบียนบริษัทหรือทะเบียนการค้าถ้าเป็นนักเรียนก็ใบรับรองสถานภาพการเป็นนักเรียนนักศึกษา ถ้าเกิดเป็นผู้ติดตามอย่างเช่นเป็นแม่บ้านหรือลูกหรืออะไรติดตามสามีก็เอกสารของสามีนั่นแหละ อันก็เอามาใส่ให้ในกองเอกสารของภรรยากับลูกด้วย นี่ไงก็หากเคยเปลี่ยนชื่อนามสกุล ก็ให้เตรียมเอกสารเปลี่ยนชื่อนามสกุลหรือใบทะเบียนสมรส หรือใบหย่ามาด้วย สมุดบัญชีธนาคารก็ทุกคนถ้ามีบัญชีธนาคารยกเว้นเด็กก็คงไม่ต้องนะครับก็ย้อนหลัง3เดือนที่โชว์ ว่ามีรายได้ตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไป ตารางการเดินทางซึ่งเดี๋ยวเขามีให้โหลดและอันนี้ละเอกสารเฉพาะเยี่ยมเยียนละ ก็คือถ้าเป็นเยี่ยมเยียนเนี่ยมันไม่ต้องมีเรื่องของจากทัวร์หรือว่าจาก ใบจองโรงแรมอยู่แล้วอะใช่ไหมแล้วก็ตารางการเดินทางก็คงไม่ได้กรอกอะไรเยอะ ก็คือจดหมายเชิญสำหรับเยี่ยมเพื่อนหรือเยี่ยมญาติซึ่งใช้แบบฟอร์มที่เขาให้มา แต่แบบฟอร์มนั้นก็สามารถกรอกเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษได้ กรณีไปเยี่ยมเพื่อนหรือคนรู้จักที่อยู่ในญี่ปุ่นให้ยื่นเอกสารเพิ่มเติมคือหนังสือรับรองเหตุผลในการเดินทาง จดหมายรับรองความสัมพันธ์นี่ต้องมีจดหมายเชิญนะครับ คือนอกจากฟอร์มเชิญแล้วกรอกในแบบฟอร์มแล้วให้มีจดหมายเชิญด้วย เขียนเป็นภาษาอังกฤษหรือญี่ปุ่น กรุณาอธิบาย ก็คือ ในจดหมายเชิญก็คงต้องมีข้อมูลของผู้เชิญแล้วก็ข้อมูลของเรา แล้วก็มี การอธิบายว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรเป็นถ้าเป็นญาติกันก็ยังไงพ่อแม่ลูกพี่น้องหรือ ยังไงถ้า แล้วก็ประวัติความเป็นมาถ้าเป็นแฟนรู้จักกันยังไง แล้วก็ช่วงเวลาที่รู้จักกัน เคยมาไทยไหมผู้เชิญแล้วก็มาไทยแล้วทำอะไร แล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องการันตีค่าใช้จ่ายตอนที่เราอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็รับรองว่าเราจะกลับประเทศแน่นอนหลังจากที่จบช่วงเวลาวันที่เท่าไหร่ที่เราตามวันที่เราขอวีซ่ามา แล้วก็ นอกจากจดหมายเชิญก็คือสำเนาหน้าหนังสือเดินทางของคนรู้จัก แล้วก็ ในพาสปอร์ตถ่ายหน้าที่มีชื่อนามสกุลแล้วก็รูปภาพก็คือหน้าแรกนั่นแหละและหน้าที่มีตราอนุญาตการพำนักอาศัยในญี่ปุ่นกรณีที่เพื่อนหรือคนรู้จักอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ให้เตรียมเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่งเอาแค่อย่างเดียวหนังสือรับรองการเสียภาษีวงเล็บหมายเลข2คืออะไรหนังสือรับรองบัญชีเงินฝากจากธนาคารก็คือถ้ามีบัญชีธนาคารย้อนหลัง3เดือนก็พวกอย่างอื่นก็ไม่ต้องหรอก แบบรายการยื่นภาษีเงินได้หรือหนังสือรับรองรายได้และหนังสือค้ำประกันเอาแค่อย่างเดียวฉะนั้นก็แนะนำเอาบัญชีธนาคารไปเลย ครับแล้วก็สำหรับแบบฟอร์มนะครับก็ตรงนี้เลยใบคำร้องขอวีซ่าซึ่งมีเยอะมากจนตาลายก็เอาเฉพาะอันที่จำเป็น ต้องใช้แน่ๆคืออันที่1กับอันที่2ใบคำร้องขอวีซ่านี่อันแรกเลยเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นเท่านั้น หมายถึงว่ากรอกอ่ะไอ้ที่กรอกไปน่ะแล้วก็แบบสอบถามอันนี้ด้วยเพราะเขาบอกเลยทั้งท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนก็ต้องส่ง แล้วก็ สำหรับเยี่ยมเยียนอย่างเดียวจดหมายเชิญสำหรับเยี่ยมเพื่อนหรือเยี่ยมญาติ ถ้าเป็นแฟนก็ถือว่าเป็นเพื่อนแบบเพื่อนเหมือนกันนะครับแล้วก็จดหมายการันตีค้ำประกัน นี่เยี่ยมเยียนเหมือนกันแล้วก็ตารางการเดินทาง อันนี้สำหรับท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่า ตารางการเดินทางจริงเขามีแบบสั้นๆอยู่ในแบบสอบถามอยู่แล้วฉะนั้นก็อาจจะกรอกไปทั้ง2อันเลย ส่วนท่องเที่ยวมี กำหนดการเยอะหน่อยก็กรอกอันนี้เพิ่มไปด้วยก็ได้ถ้ามันไม่พอแล้วก็อันนี้แบบฟอร์มการขอวีซ่าแบบ multiple เข้าออกหลายครั้งอันนี้คงจะใช้แค่บางคนที่จะ เขาจะให้มา90วันอยู่แล้วนี่ แล้ว บางทีอาจจะไม่ได้อยู่รวด90ใช่ไหม ก็คือเราจะเข้าออกได้ไม่เกินช่วงเวลาที่ระบุในใบวีซ่า แต่อยู่รวมๆกันหลายครั้งรวมกันได้ไม่เกิน90วันและไม่เกินช่วงเวลาในใบวีซ่าด้วยฉะนั้นดูแล้วความจำเป็นที่ต้องใช้อาจจะมีไม่มาก อันนี้ก็มาที่ใบสมัครก่อนนะครับซึ่งต้องกรอกทุกคนอยู่แล้ว ส่วนแรกก็เป็นข้อมูลตามพาสปอร์ตนะครับชื่อนามสกุลวันเกิด เพศ สถานภาพสมรสนะครับซิงเกิลก็โสด marriage ก็คือสมรสแล้วก็ widow ก็ เป็นม่ายแล้วก็ divorce คือหย่า แล้วก็หมายเลขบัตร เขาเรียกว่า สัญชาติ แล้วก็ มีสัญชาติอื่นไหม มีหรือไม่มีถ้าไม่มีก็เลือกอันเดิมแหละไทยแลนด์เหมือนเดิมแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็ประเภทของพาสปอร์ตก็ต้องติ๊กเป็น ordinary แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ตแล้วก็สถานที่ออกพาสปอร์ตก็ตามที่ระบุในพาสปอร์ตนั่นแหละ Ministry of Foreign Affairs นะครับ วันออกพาสปอร์ต อ๋อสถานที่อันนี้หมายถึงจังหวัด place of issue issuing authority ก็คือ Ministry ที่บอกเมื่อกี้แหละที่ระบุในพาสปอร์ตแล้วก็วันที่หมดอายุพาสปอร์ตจุดประสงค์ในการไปญี่ปุ่นก็คือยังไงท่องเที่ยวก็ tourism เยี่ยมเยียนก็ visiting family หรือ visiting friend แล้วก็ระยะเวลาที่จะอยู่ในญี่ปุ่นกี่วัน วันที่เข้าญี่ปุ่นวันที่ออกจากญี่ปุ่น สายการบินด้วย ก็คงต้องไปทำตั๋วเครื่องบินแบบจองก่อนเฉยๆนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตั๋วจริงนะ เพราะว่าหลายสถานทูตก็จะบอกอยู่แล้วว่ามันมีการปฏิเสธได้ด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าโดนปฏิเสธวีซ่าก็อาจจะลำบากถ้าซื้อตั๋วจริงมา อันนี้คือ ให้กรอกข้อมูลของโรงแรมหรือผู้เชิญ ถ้ากรณีท่องเที่ยวก็ต้องเป็นโรงแรมนั่นแหละ โรงแรมที่เราจะไปพักที่แรกนะครับ เฉพาะที่แรก แล้วก็ถ้าเยี่ยมเยียนก็คือผู้เชิญก็คือชื่อเบอร์โทรที่อยู่ อันนี้คือเคยอยู่ในญี่ปุ่นมาก่อนไหม หมายถึงว่าเคยมาไหมเคยมาไหมครั้งก่อนหน้านี้ ก็กรอกไป แล้วก็กรอกที่อยู่เบอร์โทรอีเมลของเรา แล้วก็กรอกอาชีพ แล้วก็ชื่อเบอร์โทรที่อยู่ของนายจ้าง อันนี้ให้กรอกพวกอาชีพของคู่สมรส หรือเป็นอาชีพของพ่อแม่ถ้ากรณีเป็นเด็ก อันนี้เฉพาะน่าจะเฉพาะเยี่ยมเยียนก็คือผู้ค้ำประกันที่อยู่ในญี่ปุ่น ก็อาจจะเป็นคนเดียวกับที่กรอกข้างบนก็ได้ ถ้าเป็นคนเดียวกันกับข้อข้างบนนี้ก็ให้เขียนว่า same as above เลย คือถ้าเป็นคนเดียวกันหมดเลย ทั้งเชิญ ทั้งออกค่าใช้จ่าย ทั้งอะไรพวกนี้ก็เป็นนี่เลยเขาบอกไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือให้ตอบ yes หรือ no นะครับ ก็เป็นคำถามว่าพวกเกี่ยวกับเคยทำอาชญากรรม เคยถูกขับออกจากญี่ปุ่น หรือเคยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า โดยรวมคือ no ทั้งหมด แต่ให้อ่านก่อน แต่โดยรวมคือ no ทั้งหมด ถ้ามีข้อไหนตอบ yes ก็ต้องอธิบายในนี้ แล้วก็เซ็นชื่อเหมือนในพาสปอร์ตนะครับ ช่องขวา แล้วก็อันนี้คือวันที่จะเข้ามายื่นวีซ่า อันนี้คือตัวของแบบสอบถาม ซึ่งทั้งหมดก็เป็นภาษาไทยอยู่แล้ว ฉะนั้นก็คงจะข้ามไปนะครับ อันนี้มีกำหนดการเดินทางให้ใส่อยู่ในนี้อยู่แล้ว อันนี้มีตัวอย่างด้วย ไม่ได้ต้องละเอียดอะไรมากนะ ก็ตามตัวอย่างของเขานั่นแหละ ก็ประมาณว่าถ้าไม่พอก็มาเนี่ยไอใบตารางการเดินทางอะไรที่เป็นไอบรรทัดแยกต่างหากเนี่ย ถ้าไม่พอก็คงมาใส่เพิ่มในนี้ แล้วก็อันนี้คือจดหมายเชิญนะครับ ภาษาญี่ปุ่นยุบยับเลยฉะนั้นก็ให้ อันนี้แบบฟอร์มเชิญแบบฟอร์มเชิญฉะนั้นก็ให้ผู้เชิญเขาเป็นคนกรอก กรณีวีซ่าเยี่ยมเยียน แล้วก็อันนี้จดหมายค้ำประกัน ก็กรอกแค่สั้นๆ ใช่ไหมว่าผู้เชิญกรอกอีกเหมือนเดิม ฉะนั้นผู้เชิญมี2ฟอร์มเลยนะครับ แบบฟอร์มเชิญกับจดหมายค้ำประกัน แล้วก็ที่ออฟแนะนำคือจดหมายเชิญด้วย ที่เขาก็ระบุในรายการเอกสารนี่ ก็คือเขียนเองเลย เขียนเองเลย ลายมือก็ได้ ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ก็คือพวกอธิบายความสัมพันธ์เคยมาไทยไหม มาแล้วทำอะไรร่วมกันบ้าง แล้วก็รับรองว่าจะออกค่าใช้จ่าย แล้วก็รับรองว่าเราจะกลับประเทศอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายคือกรณีใครจะขอ multiple ซึ่งอย่างที่บอกว่าดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าดูจากใบวีซ่าอันนี้แล้วเขาก็ให้มาแค่ประมาณช่วงวันเนี่ย 16 Jan ถึง 16 April เนี่ยก็แค่ 3 เดือนเดะเลย ระยะเวลา 90 เข้ากับว่าเราเข้าออกหลายครั้งได้ไม่เกินช่วง 16 April เนี่ย16 เมษายนเนี่ย ถึงจะได้ 90 ฉะนั้นส่วนใหญ่คนที่จะขอวีซ่าเยอะๆจำนวนวันเยอะๆก็คงต้องอยู่รวดเดียว ครับ แต่ว่าถ้ายังไงจะลองก็ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มด้วยนะ ก็กรอกจากในนี้เลยนะครับ อธิบายเหตุผลด้วยทำไมอยากได้ multiple แล้วก็สุดท้าย ระยะเวลาพิจารณาวีซ่าอย่างน้อย 5 วันทำการ เคยได้ยินกิตติศัพท์มาว่าพอหลังจากยื่นไปแล้วอาจจะมีการโทรมาสอบถามอะไรอย่างเงี้ย สอบถามที่ทำงานหรืออะไรเงี้ย ซึ่งมันนานแล้วปัจจุบันไม่รู้ยังเป็นอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ตอนที่อ๊อฟยื่นไปเนี่ย ไม่มีโทรมาถามอะไรเลย ก็จบแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามที่สงสัยก็คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลย วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ